สวัสดีครับผม อันนี้ก็มาพบกับช่วงเวลาค่ำค่ำคืนนะครับผมของถนน นี่แหละครับผมของเส้น ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมนี่แหละครับคือช่วงกลางคืนนะครับผมจะเป็นลาวๆนี้ครับผม ไฟสองทางก็สว่างสวยเลยครับผมช่วงนี้ครับผม เห็นไหมครับผม บรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับผม อันนี้เป็น ถนนของ เส้นไปอำเภอไปจังหวัดนะครับผม นี่ผมกำลังยูเทิร์นนะครับผม รถครับ นี่ครับผม จะให้ดูบรรยากาศนะครับผม เห็นไหมครับผม นี่คือบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับผม เนื่องจากแต่ก่อนไม่มีไฟนะครับผม มีอยู่เฉพาะช่วงหมู่บ้านนะครับแต่ตอนนี้ มีถนนเส้นนี้เกือบ เกือบมีตลอดทั้งสายเลยครับผมช่วง ช่วงจากบ้าน โคกระเวียงมานะครับผมประมาณ ระยะทางประมาณ สิบกิโลนะครับผมจาก จากนี้ไปถึงตัวอำเภอนะครับผมจะมีไฟสองทาง สว่างตลอดแนวเลยครับผม เห็นไหมครับผม จะให้ดูบรรยากาศแบบ กลางค่ำกลางคืนบ้างครับผมหลังจากที่ ดู ทางในช่วง กลางวันมา เยอะคลิปหลายคลิปแล้วครับผมตอนนี้ก็ให้เปลี่ยนบรรยากาศ ให้ดูในช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับผมเนาะ นี่แหละครับผม ถนนกลางค่ำกลางคืนของประเทศไทยก็ ลาวๆนี้แหละครับ นี่ผมกำลังเดินทางไปตัวอำเภอนะครับผม เห็นไหมครับผม ไฟตลอดแนวเลยครับผม นี่ครับผม บรรยากาศโอ้โห เห็นไหมครับผมอีกฝั่งหนึ่งรถทัวร์กำลังขึ้นกรุงเทพ
ด้วยแต่ต้อง จิตเวียน
ทางครับผม จะยาวไปถึงอำเภอเลยครับผม ประมาณสิบกิโลนะครับ จะมีไฟสองทางตลอดทางนะครับผม กล้องอาจจะไม่สว่างเท่ากับสายตาคนนะครับผม แต่สายตาคนนี้จะมองเห็นชัดมากเลยครับผม สว่างมากครับผม สุดยอดลายแน่มาก นี่ครับ สี่เลนนะครับผม ไฟก็สว่างของเรานี่แหละครับ
นี่
นี่แหละ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม